Hello my little fish สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ my little fish วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม ทุกอย่างโอเคไหมคะ โอเค วันนี้นะคะเราตั้งใจจะมาทำคลิปนะคะ เพื่อที่เหมือนแบบเราได้รู้จักหรือว่าได้คุยกับผู้ติดตามของเราจริงๆนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำวิดีโอนะคะในไม่แน่ใจว่าจะเป็นวิดีโอไหนนะคะ แต่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เราจะเรียกชื่อผู้ติดตามของเรานะคะ ก็คือภายในวิดีโอนั้นเราจะมีชื่อของคุณด้วยนะคะ เราจะพูดชื่อของคุณด้วย ก็ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็สามารถใช่ค่ะใส่ชื่อนะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ จะเป็นชื่อเล่นของคุณในชีวิตจริงๆก็ได้ หรือว่าจะเป็นชื่อที่คุณอยากให้เราอ่านนะคะ จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็คืออยากให้เราอ่านชื่อไหนนะคะ ก็ใส่คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะ มาเล่นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเราก็อยากรู้จักคนที่มาคอมเมนต์เราเหมือนกันนะคะ ว่าชื่อเล่นเขาชื่ออะไรอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Hi guys, hi my little fish. I would like to announce you that I would love to get to know you better. So you can put your name under this video on the comment, okay? It can be your nickname or whatever your virtual name that you wanted me to read it or speak it out loud. Yes, on my next video, the video that I will do like to call your name, okay? So if you would love me to call your name or your nickname or whatever, you can leave it at the comment, okay? Feel free to play with this because I want to get to know you a little bit better, okay? Thank you so much. โอเคค่ะ ก็จริงๆวันนี้นะคะวิดีโอของเราอะเราอยากจะมาคุยกับคุณนะคะ ให้เหมือนกับว่าเราได้คุยกันจริงๆเลยพร้อมไหมพร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรอะคะ โอเค ชื่อน่ารักจังเลยค่ะ แล้วค่ะ ก็เราชื่อไปนะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกเราว่าสไปนะคะ แต่เราก็ได้หมดค่ะ จะไปหรือว่าสไปก็ได้นะคะ <laughs> แต่ว่าก็จริงๆก็ชื่อไปนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำช่องนะ ค่ะก็คือเป็นช่อง Narak ASMR ใช่แล้วตอนนี้ล่ะคะคุณกำลังทำอะไรอยู่ จริงเหรอคะ แล้วมันเหนื่อยไหมอะโอ้จริงเหรอโอ้เอาจริงๆเราว่าถ้าเป็นเราเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ใช่ แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะคุณคิดว่ามันจะส่งผลที่ดียังไงกับอนาคตของคุณเหรอ โอเค ก็จริงนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในชีวิตเราใช่ไหม ใช่ เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย อยู่ณตอนนี้ที่เราหมายถึงช่องของเรานะคะ มันจะนำพาอะไรเรามาบ้างนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ทุกอาทิตย์ที่เราทำวิดีโอ มันมักจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบเป็นแบบ good surprise จะเป็นแบบเซอร์ไพรส์ที่ดี ๆ ให้กับเราอะค่ะ อย่างเช่นแบบว่าการได้รับคอมเมนต์ที่ดี ๆ นะคะ จากผู้ดูผู้ชมต่าง ๆ นะคะ แล้วก็บางทีเราจะเห็นคนที่มาคอมเมนต์แบบซ้ำๆนะคะ จนแบบเราจำชื่อเขาได้แล้วเราก็แบบรู้สึกดีใจที่แบบ <gasps> มีคนติดตามเราจริงๆหรอแบบเขาดูวิดีโอเราจริงๆหรอเขาชอบจริง ๆ ใช่ไหม คือเหมือนพอเราทำช่วงแรกๆอะค่ะ เรายังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันโอเคหรือยังนึกออกไหมเราก็ไม่รู้ว่ามันดีคำว่าดีของเรามันดีกับคนอื่นไหม เขาเข้าใจใน message ที่เราต้องการจะสื่อไหมแบบว่าเราอยากให้เขาแบบแค่รู้สึกดีขึ้นนิดนึงอะแบบเราก็ไม่กล้าไปหวังว่าจะแบบให้เขารู้สึกดีแบบโอ้โห happy มีความสุขสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบปัจเจกบุคคลด้วยเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็แบบนิดนึงได้ไหมให้แบบคนรู้สึกดีขึ้นนิดเดียวก็ได้ นิดเดียวก็ได้ ใช่ค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าพอมีคนที่มาคอมเมนต์ใช่ไหมเป็นคนที่แบบซ้ำๆหรือว่าพอเราได้อ่านคอมเมนต์นะคะ มันทำให้รู้สึกว่าแบบโอเค มันเหมือนเราได้รับ feedback กลับมานะคะ ว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะนำเสนอเนี่ย มันถึงพวกเขาจริงๆนะ แล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจทำเฮ้ยมันไม่สูญเปล่านะ เหมือนแบบอย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกอะค่ะ เราอยากทำแบบว่าช่อง ASMR หรือว่าช่อง YouTube ขึ้นมา เพื่อที่เหมือนเราจะได้ส่งกล่องของขวัญเล็กๆกล่องหนึ่งนะคะ ที่มีแต่แบบ positive vibes แบบเป็นพลังบวกอะค่ะ ที่อยู่ข้างในคือแค่นั้นเองนั่นคือแบบจุดหมายปลายทางของเรานะคะ แต่เราก็อาจจะไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนรู้สึก ดีได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบเครียดมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถมีสิทธิ์ที่จะทำให้เขามีความสุขได้ไหมนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจอะค่ะว่าเราตั้งใจจะทำวิดีโอทุกวิดีโอจริงๆนะคะ แค่รู้สึกว่าเอาเป็นว่าอย่างน้อยเดี๋ยววิดีโอเราก็รู้สึกดีกันนิดนึงแหละมั้ง ใช่ แล้วคุณล่ะคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นด้วยใช่ไหมอ๋อเหรอคะโอ้คุณใจกว้างจังเลย คุณคิดถึงคนอื่นด้วยอะดีจังเลยนะคะ เราว่าเขาต้องภูมิใจในตัวคุณมากๆด้วยแหละ ขนาดเรายังภูมิใจในตัวคุณเลย ค่ะ ใช่ ใช่ มันก็ถูกนะคะ มันไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราทำมันจะทำให้เรามีความสุขไปตลอดนึกออกใช่ไหม แบบไม่ว่าจะเป็นงานที่เรารักที่สุดในโลกนะคะ วันหนึ่งมันก็จะต้องมีแบบ bad day อะนึกออกปะแต่เราว่ามันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่มันมี bad day มันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างบางทีถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันก็มีนะคะ บางทีเราก็แบบพอเวลาเราทำวิดีโอเราจะรู้สึกว่ามันดีไม่พอแล้วเราก็เครียดกับมันมากว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลกับอารมณ์เราบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามานั่งนิ่งๆ มันดึงตัวเองกลับมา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  ดึงตัวเองกลับมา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  แล้วมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะใจเย็นๆก่อน เราอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินมันขนาดนั้น ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ มันคงจะต้องรอให้วันที่แบบพร้อมที่สุดอะมันคงจะยากมาก หรือว่าวันที่มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุดมันอาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้อะค่ะ เราก็เลยคิดว่าโอเค เราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูผลลัพธ์กันต่อไป แล้วก็นำผลลัพธ์นี้มาปรับปรุงพัฒนาในวิดีโอต่อๆไปก็ได้ จริงมากอย่างที่คุณบอกเลยว่าสุดท้ายเราก็คงทำได้แค่เขาเรียกว่าอะไรอะทำเท่าที่เราทำได้เนาะเราไม่สามารถไปควบคุมมันทุกอย่างได้ถูกไหมคะสุดท้ายแล้วถ้าเราทำดีที่สุดแล้วอะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงมันก็คงเป็นแค่แบบก็เรียกว่าอะไรกำไรของเราใช่ปะแล้วตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะมันแบบว่าค่อนข้างแบบออกดอกออกผลหรือว่าแบบประสบความสำเร็จขึ้นมานิดนึงหรือยังโอ้ ดีจังเลยค่ะ แสดงว่าเอาจริงๆมันก็ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ โอ้ยจริงเหรอ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้โปรเจกต์ที่คุณคิดอยู่หรือว่ากำลังวางแผนที่จะทำเนี่ยขอให้มันไปได้ด้วยดีมากๆเลย ก็ใช่ค่ะมันอาจจะมีอุปสรรคมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละเนาะแต่ว่า เราเชื่อว่าคุณผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ถ้าอุปสรรคไหนผ่านไม่ได้นะคะก็กระโดดข้ามมันไปเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว เราเล่นนะคะ แล้ววันนี้คุณทานอะไรอะคะ จริงเหรอ โอ้ จริงๆเราก็คิดถึงอาหารไทยเหมือนกันนะเนี่ย พอตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะก็ บอกเลยค่ะว่าไม่ได้กินลาบมา6 เดือนแล้ว ส้มตำก็ไม่ได้กินมา6 เดือนแล้วค่ะ ก็ คิดถึงเหมือนกันนะคะแบบบางทีเราก็คิดถึงอาหารพวกแบบว่าเผ็ดๆอ่ะใช่แต่ว่า คุณรู้ไหมคะว่าการที่เราไม่ค่อยได้กินเผ็ดมาระยะเวลาประมาณ6 เดือนติดต่อกันมันทำให้ skill การกินเผ็ดของคุณแย่ลง เราเป็นอยู่ค่ะเมื่อก่อนเรากินเผ็ดได้มากกว่านี้เยอะเลยนะเดี๋ยวนี้คือแบบ <gasps> จะร้องไห้คือเรากินเบนโตะอะเบนโตะที่เป็นปลาหมึกเนาะปลาหมึกสองสีแดงๆอะ เรากินเบนโตะเราแบบน้ำตาไหลอะทุกคน คือปกตินะคะกินได้หมดซองก็แบบโอเคชิวๆมันไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นนึกออกปะแต่แบบตอนนี้คือ กินไปแค่ชิ้นเดียวอะค่ะแล้วมันก็น้ำตาไหลแล้วก็แบบต้องวิ่งไปกินน้ำ ซึ่งพอเรารู้วันนั้นเราแบบ นี่ skill การกินเผ็ดของฉันกำลังแย่ลงละเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าเรากลับไทยไปนะคะพวกอาหารอีสานนะคะส้มตำลาบนะคะต้มแซ่บต่างๆอ่ะโอ้ยเราจะต้องกินได้แบบแย่ลงมากแน่ๆเลยอะ โอ้ใช่ ตอนนี้ก็ พยายามหันกลับมากิน อะไรที่มันแบบเผ็ดมากขึ้นนะคะหรือว่าแบบกินอาหารไทยอะไรเงี้ยมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันแบบพอ skill มันตกลงเรารู้สึกว่าโอ้เด็กๆก็เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้นะคะแล้วก็พยายามฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาแบบว่าค่อยๆเพิ่ม skill ตัวเองมาเรื่อยๆนะคะให้กินเผ็ดได้มากขึ้น แต่กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะก็คือเริ่มถดถอยค่ะเริ่มกลับไปกินเผ็ดได้แบบน้อยมากๆเลยอะ แล้วคุณล่ะคะแบบปกติชอบกินเผ็ดไหมหรือว่ากินอาหารรสจัดไหมคะ ค่ะ โอ้จริงเหรอ โอ้จริงเหรอคะไม่เผ็ดเหรอ โอ้ ใช่ค่ะเอาจริงๆอะอาหารไทยอร่อยมากเลยเนาะอาหารแซ่บๆรสจัดๆเนี่ยอร่อยมาก เลยค่ะ ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ไม่รู้มันคือความโชคดีไหมนะ แต่ว่าเราก็ชอบอาหารฝรั่งเศสมากเหมือนกันค่ะ เราเป็นคนที่รักบาเก็ตมากเลยนะคะ ตอนเนี้ยเหมือนแบบแอบจะนอกใจข้าวนิดนึงอะเพราะว่าพอมานั่งคิดว่าสมมติว่ามีคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะคะ ระหว่างข้าวกับขนมปังที่เป็นบาเก็ตใช่ค่ะขนมปังฝรั่งเศสอันใหญ่ๆอะใช่ค่ะที่แบบอยู่บ้านเรามันจะแข็งๆใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยพอเขาทำสดใหม่นะมันอร่อยมากเลยทุกคน มันแบบไม่รู้เว้ยเราชอบกินขนมปังด้วยมั้งมันหอมมาแล้วมันก็กรอบๆนะคะ แล้วมันจะมีความแบบถ้าขนมปังบ้านเรามันจะแบบติดหวานใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีความแบบเค็มๆนิดนึงอะเอออร่อยมากเลย เราก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าเกิดมีเลือกระหว่างข้าวกับบาเก็ตนะคะ จะกินอะไรดีเราว่าเราจะเลือกกินบาเก็ตไปตลอดชีวิต อันนี้ก็เวอร์ไปเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราชอบกินบาเก็ตมากเลยนะ ก็ใช่ค่ะข้าวก็ชอบกินค่ะ ใช่ จริงๆก็กินได้หมดแหละ เราเป็นคนชอบกินนะคะ ชอบกินมากด้วย ก็คือเหมือนแบบ ใช่ เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ บางทีสมมติว่าคุณเครียดมากๆจากอะไรก็ตามนะ ขออย่างเดียวได้กินอาหารอร่อย โอ้ อารมณ์ดีขึ้นนะ เหมือนคุณใช้แบบ happiness potion นะคะ แบบเหมือนแบบพอกินปุ๊บแล้วก็โอ้โอเค happy ปัญหาที่เคยคิดว่ามันหนักนะคะ พอได้กินอาหารอร่อย โอ้ยโอเค ก็ได้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปแก้ โอเค ก็ไม่ได้แย่มากนี่นะ ประมาณนี้แหละค่ะเพราะเราเป็นคนเห็นแก่กินยังไงก็ไม่รู้เนาะเออช่างมันเถอะ <laughs> ค่ะ แล้วอะไรนะคะก็สภาพอากาศของที่ฝรั่งเศสตอนนี้ใช่ไหมคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะทุกคน อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เราอะไม่เคยรู้สึกมาเลยนะทางชีวิตจนกระทั่งเรามาอยู่ที่ฝรั่งเศส เมื่อก่อนเราจะงงว่าทำไมฝรั่งเขาถึงชอบฤดูใบไม้ผลินะคะ ว่าแบบอย่างแบบฤดูใบไม้ผลินะคะทำไมมันถึงเป็นอะไรที่เขาว้าวแล้วก็เฝ้ารอกันมากๆ คืออย่างนี้ค่ะ อย่างตอนที่เราอยู่ฝรั่งเศสนะคะ มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็จะประมาณหลายเดือนมากอะค่ะ 4-5 เดือนเลยมั้งแล้วมันก็หนาวมาตลอดอย่างเงี้ยนะคะ แบบเวลาออกไปไหนเสื้อผ้ามันจะหลายๆชั้น ต้นไม้ที่คุณเห็นจากบ้านเรามันจะเห็นใบสีเขียวตลอดทั้งปีใช่ไหม จินตนาการนะคะ ใบสีเขียวๆตรงนั้นนะคะ ตลอดทั้งปีอะมันเหลือแต่ก้าน มันไม่มีใบเลย แล้วก้านมันก็จะเป็นสีคล้ำๆนะคะ แบบว่าน้ำตาลเข้มบ้าง หรือว่าเป็นแบบสีดำไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วไปอย่างเงี้ยเวลาคนไปสวนอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดที่คุณเห็นมันคือสีแบบดำๆน้ำตาลนะเป็นก้านขึ้นแบบนั้นนะ มันไม่มีใบเลยค่ะ อาจจะมีบางต้นนะคะที่ว่าเขาสามารถอยู่ได้ในช่วงของฤดูหนาว แต่น้อยมากเลยค่ะ ก็คือแบบอย่างที่เราบอกนะคะว่าจากที่ใบไม้ที่เราเห็นว่าโอ้ยมันสีดำไปหมดใช่ปะแบบว่ามันมีแต่กิ่งก้านที่มันแบบแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ที่เราเห็นอะมันกลับมาแล้วค่ะ ก็คือต้นไม้เป็นแบบสีเขียวหมดแล้วอะเวลาเราไปสวนสาธารณะนะคะ มันก็คือจะแบบเขียวขจีไปหมดเลยนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ฟินมาก รู้สึกว่าโอ้เข้าใจแหละว่าทำไม หรือว่าอย่างดอกไม้ตามริมทางอะค่ะ พอเราเห็นแล้วแบบเมื่อก่อนนะเขาจะไม่มีดอกไม้ขึ้นเนาะตอนช่วงแบบฤดูหนาวอย่างเงี้ย แล้วมันมีแบบดอกไม้ขึ้นตามทางแบบท้องถนนหลากหลายสีแล้วมันแบบโอ้ยมันใจชื้นมากเลยอะค่ะ มันเห็นความแบบหลากหลายของแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันแบบสิ่งมีชีวิตใหม่เนาะมันกำลังเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่า เรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะคะ แบบถ้าแบบไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศนานๆจนถึงช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ แต่นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเข้าใจเลย ใช่ค่ะ ตอนนี้อากาศก็จะค่อนข้างเย็นๆนะคะ แล้วก็มีแดดออกค่ะ เป็นบางวันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแดดจ้ามากนะคะ แต่ก็คือลมแรงก็ยังจะหนาวอยู่นะคะ ใจยังเย็นๆอยู่ แล้วตอนนี้อากาศที่ไทยเป็นยังไงบ้างคะ โอ้เหรอคะใช่ไหมร้อนมากเลยใช่ไหมค่ะ มันก็จริงๆมันก็ร้อนทุกปีเนาะไอ้เรื่องแบบพอเข้าเมษาอะเป็นหน้าร้อน แต่ว่าปีนี้ละหนักเลยเหรออ๋อร้อนมากเลยใช่ไหมคะ จริงๆก็คือเราดูข่าวเนาะแล้วก็แบบมันทางครอบครัวก็บอกเหมือนกันนะคะว่าที่ประเทศไทยร้อนมากนะคะ แล้วก็ฝนอาจจะไม่ค่อยตกเยอะด้วยอะใช่ไหม ก็สู้ๆนะคะ เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเวลาแบบอากาศมันร้อนบางทีมันก็เปลี่ยนอารมณ์เราเหมือนกันนะ แบบเข้าใจไหมแบบมันจะหงุดหงิดอะมันจะเหนียวเนอะหนะใช่ไหมคะสงสัยต้องหาอะไรเย็นๆกินแล้วนะคะ สงสัยการกินชาไข่มุกก็จะตอบโจทย์มากเลยใช่ไหมคะช่วงนี้เปล่าค่ะอยากกินอะชอบชอบกินมากค่ะแล้วปกติเวลาแบบมันร้อนจัดๆอย่างเงี้ยคุณทำยังไงอะคะใช่ไหมเปิดแอร์ก็น่าจะเป็นหนทางที่แบบน่าจะแบบช่วยได้เยอะที่สุดแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอย่าออกไปข้างนอกนะเปิดแอร์แล้วออกไปข้างนอกนี่แบบโอ้โหคนละขั้วกันเลยใช่ไหมคะแล้วมีอาหารอะไรที่กินแล้วแบบว่าโอ้สดชื่นแนะนำไหมคะเวลาร้อนๆเนี่ยเจมเหรอโอเคได้เดี๋ยวไว้จะไปลองนะคะถ้าแบบวันไหนช่วงไหนแบบอากาศร้อนจะลองดูนะคะ ได้เนาะ ค่ะ ใช่ใช่ เราก็ สมัยเด็กๆเนาะจำได้ว่าแบบบางทีอะค่ะตากับยายเงี้ยเขาจะชอบซื้ออุทัยทิพย์มาใส่ในน้ำเย็นเนาะ แล้วบางทีเขาจะแบบไปเด็ดดอกมะลิด้วยอะเราชอบมากเลยนะมันแบบมันหอมมากเลยอะค่ะมันมีความรู้สึกว่าโอ้ การกินน้ำมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใช่ใช่ใช่ชอบไหมคะชอบอุทัยทิพย์ไหม เอ๊ะถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นแบบว่าวัยรุ่นนะคะรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นชินกับคำนี้เนาะคำว่าอุทัยทิพย์หรือว่าแบบเอาอุทัยทิพย์มาทาปากอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชินแล้วใช่ไหมคะ ยังค่ะยังทันอยู่ แต่เราก็ไม่ค่อยใช้มาเมื่อก่อนเราจะมีความเป็นแบบไม่ค่อยรักสวยรักงามอะค่ะจะมีความแบบห้าวๆนิดนึง ใช่จะไม่ชอบเรื่องแบบแต่งตัว เขาเรียกอะไรดูแลผิวอะไรเงี้ยไม่เลยจะเริ่มมาตอนแบบตอนช่วงโตแล้วนะช่วงแบบเข้ามาอะไรอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็คือแบบ ไม่สนใจอะไรเลยค่ะ ใช่ รู้สึกว่าคุยกับคนเราสนุกจังเลยอะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังแล้วก็แบบถามไทยกันนะจริงๆถ้าเรามีโอกาสได้ถามไทยเนี่ยเราก็อยากจะถามนะคะว่าแบบคุณรู้สึกดีไหม คนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้สิ่งที่คุณทำสิ่งที่ทุกคนคิดมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างเราอะเราจะค่อนข้างแบบชอบนะเวลาเราได้แบบ ตกตะกอนหรือว่า process อะไรสักอย่างนะคะแบบพูดให้กับคนที่เราไว้ใจฟังเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกว่าเราจะใช่เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำมากขึ้นด้วยนะแล้วก็คือบางทีอะเราง่วนทำอยู่กับมันเราไม่ได้เห็นภาพรวมแต่พอเราได้พูดนะคะหรือว่าอธิบายให้ใครสักคนฟังมันจะเห็นภาพรวมมากขึ้นแล้วเราจะรู้สึกว่าหนึ่งก็คือแบบภูมิใจในตัวเองนิดนึง แล้วก็สองก็จะแบบอ๋อรู้ว่าเราถึงไหนแล้วนะคะเราทำไปเป็นยังไงบ้างนะ ใช่ค่ะ จริงๆแบบ ใช่อย่างที่เราบอกนะคะว่าแบบเราอะขอบคุณทุกคนมาโดยตลอดนะคะว่าแบบ ทุกครั้งอะที่เราเปิดมาเห็นว่าโอ๊ย มียอดวิวแบบเกินขนาดนี้เลยเหรอหรือว่า คืออาจจะยังไม่ต้องเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่มันต้องเยอะมากนะคะแต่ว่าทุกวิวที่เราเห็นมันแบบมันมีค่าสำหรับเรามาก ขอบคุณมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบหนึ่งในการตัดสินใจของคุณในการเลือกดูวิดีโอของเราวิดีโอนี้ช่องนี้อะไรแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันแบบคุณจะไปดูช่องอื่นก็ได้ถูกไหมอะแต่ว่าแบบคุณเลือกมาดูช่องเรา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบสำหรับคอมเมนต์ต่างๆด้วยนะคะขอบคุณจากใจจริงเลยเพราะว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ยิ้มได้ทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณมากนะคะ ใช่ค่ะเรามีถามไปด้วยใช่ไหมเรื่องว่าแบบจะทำวิดีโอภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแบบ นี้นะคะจริงๆอะใจจริงเรารู้สึกว่า เราก็อยากทำภาษาไทยทั้งสองวิดีโอนะคะ แต่ว่าเราก็อยากทำภาษาอังกฤษด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าบางอาทิตย์เราจะทำแต่ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางอาทิตย์จะมีแบบภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากใจจริงเลยนะคะ ที่ว่าอยู่นะคะ แล้วก็support เรามาตั้งแต่แรกๆ หรือว่าเพิ่งเข้ามา support เรานะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่ YouTube Channel Membership ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Patreon ก็ได้นะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support ของเราเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาพูดคุยกับเรา แล้วก็มารับฟังเราด้วยนะคะ ดีใจนะคะที่เราได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ว่าจักรวาลได้ส่งเรามารู้จักกัน ได้เรามาเจอกัน เวอร์ไหม <laughs> นั่นแหละค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย